หลังจากนั้นทำอะไรครับ ยืนยันสมมุติฐาน สิ่งที่เราคิดว่าตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่า โดยไปสัมภาษณ์ทดสอบ แล้วทำไงต่อ นำมาปรับปรุง อันที่ 3 เรียกว่า Product Canvas หรือแผ่นการออกแบบคุณค่าผลิตภัณฑ์ แล้วไปสร้าง Business Model Canvas ต่อ แล้วไปต่อเป็นแผนธุรกิจนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ มันจะละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น เรามาดูอันนี้ อันนี้เรียกว่า Consumer Insight หรือการเจาะลึกเข้าไปในความคิดหรือความรู้สึกนึกคิดของลูกค้า เราเรียกว่า Consumer Insight ประกอบไปด้วย 2 แผ่นภาพมาคู่กันเสมอ ขวามือคือลูกค้า ซ้ายมือคือตัวสินค้า Customer Segment ประกอบด้วย 3 หัวข้อนะครับ ส่วน Value Proposition มีอีก 3 หัวข้อ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันใช้งานยังไง โอเค ดูนี้นะครับ